แต้มบุญนำพา 5 ราศี ดวงการเงินอู้ฟู่ ลงทุนดีมีกำไร โชคลาภเกื้อหนุน มีเกณฑ์เลื่อนตำแหน่ง อันดับหนึ่งสำหรับชาวราศีพฤษภสัปดาห์นี้ชีวิตของคุณจะมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพิ่มมากขึ้น เป็นช่วงที่คุณนั้นมีเงินทองไหลมาเทมา คุณจะประสบความสำเร็จเกินคาด ชีวิตของคุณจะมีแต่ข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆ ความรวยปรากฏเด่นชัด โชคลาภก็มีเข้ามา เลขท้ายบัตรประชาชนอาจทำให้คุณนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตของคุณมีแววเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง อันดับ2ชาวราศีเมถุน การเดือนนี้มีสิ่งดีๆรออยู่ เป็นช่วงที่คุณนั้นจะได้รับโชคลาภเงินทองมากล้น การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นผลดีแก่คนราศีนี้ ยิ่งใครขยันทำบุญ เสริมสร้างบารมีเอาไว้ ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ดวงชะตาร่ำรวยมากยิ่งขึ้น บวกกับความขยันหมั่นเพียรในการทำมาค้าขาย ช่วงนี้จะเป็นผลดีมีเงินเก็บก้อนโต ชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เงินทองจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีนี้ อันดับ 3 ราศีมังกร ราศีมังกรด้านการงานเป็นสัปดาห์แห่งการต้องใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา คุณจะมีพลังบวกเพิ่มมากยิ่งขึ้น ชีวิตที่เคยติดขัด หลังจากนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น แถมเป็นสัปดาห์แห่งการร่ำรวย การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเกิดผลสำเร็จ มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ความวุ่นวายใจกำลังจะหมดไป จะมีโชคลาภจากหมายเลขเบอร์โทรศัพท์จะให้โชค ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อันดับ 4 ชาวราศีธนู ช่วงนี้การเงินประสบความสำเร็จเกินคาด การค้าขายจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายออนไลน์ หรือการค้าขายที่คุณทำด้วยความตั้งใจ ความอดทน ขยัน มุ่งมั่น จะทำให้การงานนั้นเกิดความราบรื่น มีผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจ มอบหมายหน้าที่ที่สำคัญ หรือใครที่หวังตำแหน่งหน้าที่ จะมีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งภายในเร็ววัน การเงินอยู่ในสิ่งที่คุณนั้นจะได้รับผลตอบแทนเกินคาด เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สุดท้ายนี้ ราศีกัน ชาวราศีกันด้านการงานมีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ที่สวยงาม ซึ่งทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายและมีแรงบันดาลใจในการสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น คุณจะมีช่องทางในการสร้างรายได้ ซึ่งมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้คุณนั้นทำงานออกมาได้ดี ผลลัพธ์ดีเกินคาด เงินทองไหลมาเทมา คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ชีวิตที่เคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้ลืมตาอ้าปากได้แล้ว ความรวยจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ